สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝนก็นะคะจะมาเฉลยแนวข้อสอบความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้เป็นโอกาสอันดีแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ คนที่ได้ไปต่อนะคะของสายอำนวยการได้เป็นตัวจริงนะคะสำหรับคนที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เราก็ยังคงต้องสู้ๆกันต่อไปนะคะ เป็นนักล่าฝันที่มีใจแน่วแน่เนาะ ความน่าจะเป็นนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ มีสูตรเดียวเลยที่เราใช้มาก็คืออะไรคะ ความน่าจะเป็นค่ะก็คือเหตุการณ์ที่สนใจนะคะส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ ดังนั้นครูจึงใช้คำย่อๆว่าสนใจส่วนทั้งหมดนั่นเองนะคะจำแค่สูตรนี้สูตรเดียวเนาะทีนี้มาเริ่มที่ข้อ1เลย เขาบอกว่าอะไรคะ ในการ ทอดลูกเต๋า จำนวน1ลูก1ครั้ง ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทราบอะไรคะทราบว่าลูกเต๋า1ลูกเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้าเนาะลูกเต๋า1ลูกมีทั้งหมด6หน้านะคะ คือ1 2 3 4 5 6ก็จะมี1 2 3 4 5 6อันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดจริงไหมคะที่มันจะเกิดขึ้นแค่1ลูกนะคะในการทอดจงหาความน่าจะเป็นที่จะลูกเต๋าขึ้นแต้ม3ขึ้นแต้ม3ก็มีแค่กี่เหตุการณ์คะ สนใจนะเนี่ยขึ้นแต้ม3อันนี้คือสนใจนะคะตอบตัวเองด้วยดังนั้นนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็น เนาะความน่าจะเป็นเท่ากับสนใจ ส่วนทั้งหมดค่ะลายมือครูนี่สุดยอดจริงๆนะคะสนใจคือสนใจอะไรสนใจที่ขึ้นแต้ม3จริงไหมคะสนใจที่ขึ้นแต้ม3ก็มีแค่เหตุการณ์เดียวคือ1ทั้งหมดมีกี่เหตุการณ์นับนะคะนับเลยมีทั้งหมด6เหตุการณ์ดังนั้นตอบข้อ4นั่นเองค่ะแบบนี้นะคะง่ายๆเลยเนาะแต่ถ้าสมมติว่าทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งมันก็จะเปลี่ยนเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะคะเปลี่ยน จำนวนครั้งทั้งหมดด้วยเนาะ มาข้อ2อันนี้ข้อ2นะคะข้อ2เขาบอกว่าหยิบไพ่มา1สำรับ นี่ค่ะความน่าจะเป็นมันจะมีไพ่มีลูกมีเหรียญมีหยิบ สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าหยิบไพ่1สำรับ สำรับหนึ่งนี่มีไพ่กี่ใบ52ใบนะคะ52ใบนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยโพดำ โพแดงนะคะ ดอกจิกแล้วก็ข้าวหลามตัดนะคะต่ออาดตัดอย่างละ13ใบนะคะ13ใบ13ใบแล้วก็อันนี้ก็13ใบรวมกันแล้วคือ52ใบใน13ใบมันก็จะมี1ถึง อะไร1ถึง10นะคะแล้วก็มีคิงมีแจ็คมีแหม่มอะไรก็ว่ากันไปเนาะใน1สำรับแต่ข้อนี้เขาถามว่าอะไรความน่าจะเป็นที่จะได้ใบโพแดงไพ่โพแดงนะคะ เราจะได้อะไรคะสนใจเนาะสนใจอันนี้คือความน่าจะเป็นขออนุญาตใช้ตัวย่อคือ PE นะคะส่วนทั้งหมด สนใจเท่าไหร่สนใจแค่โพแดงโพแดงมีกี่ใบคะ 13 นะคะ ส่วนทั้งหมดคือเท่าไหร่ 50 52 ค่ะ ไม่มีในคำตอบ มีไหม ไม่มีนะคะ ดังนั้นตัดดูซิ 13 1 เป็น 13 13 4 เป็น 52 ดังนั้นตอบข้อ 3 เนาะ ข้อนี้นะคะ ง่ายๆ เนาะ อ่ะ ลองมาเพิ่มเลเวลความยากมาเป็นข้อที่ 3 หน่อย ข้อ 3 เขาบอกว่าหลอดไฟ ในกล่องหนึ่งเนี่ย อ่ะ กล่องหนึ่ง ลองวาดรูปนะ ในกล่องหนึ่งมีหลอดไฟดี หลอดไฟดีกี่หลอดนะ 7 หลอด 1 2 3 4 5 6 7 มีหลอดไฟดี 7 หลอด มีหลอดไฟเสียเท่าไหร่คะ 3 หลอดเนาะ ปนกันอยู่ สุ่มหยิบค่ะ สุ่มหยิบมากี่ดวง สุ่มหยิบมา 5 ดวง ดังนั้น สุ่มหยิบขึ้นมาฟ้าบเนี่ย 5 ดวงนะ เขาถามหาอะไรนี่ ดู keyword ด้านหลังนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้หลอดไฟดีทั้งหมด ดังนั้นอันดับแรกเลยต้องหาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนค่ะ ทั้งหมดของเราคือมีอยู่ 10 มี 10 ดวง เลือกมาเท่าไหร่ เลือกมาเท่าไหร่คะ เลือกมา 5 ดวงจริงไหม ดังนั้นสูตรที่ใช้คือ C อะไรคะ C เท่าไหร่ C มีอยู่ 10 เลือกไป เลือกเท่าไหร่คะ เลือก 5 เนาะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น 10 จำได้ไหมเนาะในการจัดเรียง จำได้ไหมคะ n fac หารด้วย n ลบ r fac คูณ r fac ไงคะ คือไม่ได้เรียงว่าจะเอาเรียงเป็นแนวเส้นตรงไหม ถ้าเขาไม่ได้ระบุ แล้วก็ใช้สูตร C นะคะ n fac n fac คือเท่าไหร่คะ 10 fac หารด้วยอะไรคะ 10 ลบ r ก็คือ 10 ลบ 5 เนาะ ก็เหลือ 5 fac คูณกับเท่าไหร่ 5 fac ดังนั้นมาแจกแจงนะคะ ก็จะได้ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 แล้วก็คูณ 5 นะคะ fac ขออนุญาตสิ้นสุดไว้ตรงนี้ แล้วก็ 5 fac คูณกับ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 แล้วก็คูณ 1 อันนี้ตัดกันได้นะคะ 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 นะคะ 2 ตัด 2 ค่ะ 4 เป็น 2 3 ตัดเหลือ 2 ดังนั้นจะเหลือที่ 9 คูณ 2 คูณ 7 แล้วก็คูณ 2 นะคะ 9 2 18 18 คูณ 14 นะคะ คิดตรงนี้ 18 คูณ 14 8 4 32 ใส่ 2 ทด 3 เป็น 7 เป็น 8 เป็น 1 ดังนั้นได้ 2 5 เห็นไหม แสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ขออนุญาตลบ เหตุการณ์ทั้งหมดคือเท่าไหร่ เหตุการณ์ทั้งหมดคือ 2 5 2 เหตุการณ์จริงไหม เหตุการณ์หรือวิธีก็ได้ แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่สนใจล่ะ ขออนุญาตใช้สี สีนี้ก็ได้ สนใจนะคะ มีเท่าไหร่ มีอยู่ เขาอยากได้หลอดไฟดีใช่ไหม เรามีอยู่เท่าไหร่คะตอนนี้ หลอดไฟดีมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ค่ะ เลือกมา จริงไหม หลอดไฟดีมีอยู่เท่าไหร่มีอยู่10จริงไหมคะ มีอยู่ เลือกมาเท่าไหร่เลือกมา5ดังนั้นมีอยู่7นะหลอดไฟดีหลอดไฟดีมีอยู่7เลือกมาเท่าไหร่คะ เลือกมา5หลอด จริงไหมคะมันก็คือ C 7 5ก็คือ n fact เหมือนเดิมนะคะคูณ n ลบ r fact คูณกับ r fact แบบนี้ n ของเราคือ7 fact ค่ะหารด้วย n ลบ r ก็คือ7ลบ5เนาะได้2 fact นะคะ r fact r fact ก็คือ5 fact ค่ะดังนั้นจะได้7คูณ6คูณ5 fact ด้านล่างก็คือ2คูณกับ5 fact นะคะ ตัดครูไม่กระจายต่อนะ อันนี้เป็น3ดังนั้น7คูณ3ได้21อันนี้คือเหตุการณ์ที่เราสนใจอันนี้เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะพยายามอ่านโจทย์ให้เคลียร์นะคือถ้าหาสนใจได้หาทั้งหมดได้ข้อนี้จะมีคำตอบขอประทานอภัยนะคะช้อยข้อนี้เป็น1/12ดังนั้นนะคะดังนั้นมาตรงนี้นะ ความน่าจะเป็นค่ะก็คือเท่ากับสนใจส่วนทั้งหมดสนใจคือ21นะคะทั้งหมดคือ2 5 2เอาแม่21ตัดนะจะได้1/12แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ ทีนี้ต่อไปค่ะต่อไปข้อที่3นะคะอันนี้ตอบข้อ2เนาะ ต่อไปข้อที่4ข้อ4นี่เขาบอกว่าในการบันทึกร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะจะแสดงเปอร์เซ็นต์ลูกค้าตามช่องดังนี้ ตามช่องดังนี้ตามนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าในช่องเนี่ย อันนี้คือรวมกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ 100% จริงไหมคะเขาถามหาว่าความน่าจะเป็นที่อยู่ในช่วงเท่าไหร่อายุ30เท่าไหร่คะ30ถึง39นี่ไงตรงนี้ ดังนั้นมาเลยค่ะ PE ค่ะความน่าจะเป็นเท่ากับสนใจค่ะ ส่วนทั้งหมด ขออนุญาตใช้สีแดงดีกว่าเนาะ สนใจคือเท่าไหร่เราสนใจแค่ช่วงนี้ไง ช่วงนี้ก็คือ20นะคะส่วนทั้งหมด มีกี่คน ก็มี100คนก็คือ 100% นั่นแหละเราคิดเป็นตามนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นตัด ก็จะเหลือ 0.2 นะคะถ้าส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่งดังนั้นตอบข้อ1นั่นเองค่ะเนาะง่ายๆเลยนะคะถ้าถามแบบตารางแบบนี้เหมือนจะแบบยากเหมือนจะไม่เคยเจอแต่อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อ5เขาบอกว่าจิตรกรคนหนึ่งมีหมวกสีแดงนะคะแดง แดง3ค่ะดำ ดำ2แล้วก็ น้ำตาลอีก4ใบนะคะถ้าจิตรกรเลือกหมวกที่ใส่มาโดยการสุ่มนะคะสุ่มหยิบจงหาความน่าจะเป็นนี่เห็นไหมโจทย์มันจะบอกอยู่แล้ว จงหาความน่าจะเป็นที่จะหยิบอะไรคะหยิบได้หมวกสีดำ กับหมวกสีน้ำตาลเรามาหาความน่าจะเป็นของการหยิบได้สีดำก่อนนะ สีดำสีดำนะคะทำไมครูเขียนสีดำไม่ถูก สีดำเนาะสีดำมีทั้งหมดกี่ใบสนใจสีดำก็คือ2ส่วนทั้งหมดมีกี่ใบคะตอนนี้ มี9จริงไหมคะเนี่ยถ้าเราหยิบสีดำเราจะได้ความน่าจะเป็นเท่านี้แต่มันบอกว่าหรือนี่คือการเอามาบวกกันนะคะบวก หรือสีอะไรสีน้ำตาลนะคะเราจะมาบวกความน่าจะเป็นว่ามันต้องได้ความน่าจะเป็นเพิ่มขึ้นเลยเนาะสีน้ำตาลค่ะมี4ทั้งหมดคือ9นักเรียนเอามาบวกกันค่ะก็จะได้เป็น2ส่วน9บวกกับ4ส่วน9นะคะ ก็คือ6ส่วน9ตอบ อันนี้3เอาไม่3ตัดดีกว่าเนาะ3 2 3 3ดังนั้นได้2ส่วน3ค่ะไม่มีคำตอบนะคะนักเรียนต้องหารให้เสร็จ เอา2ตั้ง3หารไม่ได้ใส่จุดเติม0 3 6 18ค่ะเหลือเศษ2 3 6 18ดังนั้นตอบ 0.66 นะคะประมาณโดยประมาณถ้าเป็นคำว่าหรือนี่คือเพิ่มโอกาสในการจับได้นะคะจำไว้เลยว่าค่าอะไรคะความน่าจะเป็นจะไม่เกิน1นะคะถ้า มันตั้งแต่0ก็คือไม่ได้เลยหรือได้แน่นอนคือ1นั่นเองนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะสำหรับสายปราบปรามก็จะสอบแล้วเนาะครูก็เป็นกำลังใจให้นะคะถ้าอยากให้เพิ่มเติมเรื่องไหนนักเรียนลองคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆนะคะเพราะตอนนี้ครูก็ เริ่มจะหาข้อสอบให้นักเรียนไม่รู้จะเอาเรื่องไหนขึ้นมาก่อนหน้าหลังดีไม่รู้ว่า ใครอยากให้เอาเรื่องไหนมาเพิ่มเติมนักเรียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะใครดูจบคลิปนี้นะคะขอให้นักเรียนสอบติดเป็นตัวจริงวันนั้นครูรอฟังข่าวดีอยู่เนาะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ